ผลงานวันนี้อ่างเก็บน้ำคลองเกลือ เรามาดูผลงานกัน
โอ้
มาดูผลงานกันนะครับ
กี่วันนะ
มาดูผลงานกัน
โอ้ย ได้เยอะอยู่นะ ทำกินทุกวันนะ
ดูผลงานกันครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ เอามือออกดิ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ ก็ไม่เล็กนะ ดึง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  โอเค